คำเตือนสำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิปได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติจากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมาซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและไม่สนับสนุนในการเล่นการพน,นันนอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นสวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่านผมทำเลขดับนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับแต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลของแต่ละง,งวดนะครับโดย6แถวแรกเป็นรางวัลที่1ต่อไปแถวที่ 7- ถึงแถวที่จะเป็นเลขท้าย3ตัวโดยเรานำจะนำเลขท้าย3ตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า318จะน้อยกว่า589 589จะน้อยกว่า723 7 2 3จะน้อยกว่า870จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับต่อไปแถวที่19และแถว2020 20เป็นเลขท้าย2ตัวต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกือซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่และแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้และเมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับส่วนแถวนี้จะเป็นเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดยเช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่16เดือน3นี้ เลขท้ายสเลขท้ายสองตัวคือห้าเก้าอ้ยเลขเลขข้างบนวันที่หนึ่งออกห้าเก้าจะดับจริงไหมแล้วก็นําเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับแล้วตรวจช็คดูว่าเลขหกเนี่ยจะใช้เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนําช่องสิบเก้ายี่สิบมาใส่ตรงนี้แทน สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับปากกลักหน่วยบนสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1มีนาคม2567สําหสำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกัน3สูตรก็จะได้เลขดับ3เลขแต่ละสูตรดับมาแล้ว59งวดติดต่อกันมาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากสูตรที่1ใช้แถวที่6บวกด้วยแถวที่13บวกด้วยแถวที่18และบวกด้วยแถวที่22ครั้งได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับ ปักหลักหน่วยบนมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่16กันยายน2564ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1กันยายน2564 5บวก3เป็น8 8บวก8เป็น16 16บวก9เป็น25 25บวก9เป็น34 ก็จะได้เลขดับ4เลขท้าย2ตัวบนงวดวันที่16กันยายน2564ออก3ามห้ไม่ตรงกับ5้ดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเ,เสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวบน95ได้เลขดับ9 9ก็ไม่ตรงกับ5ดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่59ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่1นึ่งี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยบนงวดวันที่หนึ่งมีนาคม2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่16กุมภาพันธ์สองพันบเวก3เป็น8 8บวก7เป็น15 15บวก3เป็น18 18บวก3เป็น21ก็จะได้เลขดับหนึ่งถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่2ใช้แถวที่4บวกด้วยแถวที่7บวกด้วยแถวที่11บวกด้วยแถวที่13และบวกด้วยแถวที่18ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปากหลักหน่วยบนมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่16กันยายน2564ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1กันยายน2564 4ีบวกหเป็น5 5าบวกเเป็น12 12อบวกสเป็น15 15้บวกแเป็น23ก็จะได้เลขดับ3เลขท้าย2ตัวบนงวดวันที่16กันยายนส5 6 4ออก3ามห้ไม่ตรงกับห้าดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่1 ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทาให้เพื่อนๆเสียเวลาสําหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก2ตัวบน95ได้เลขดับ6 6ก็ไม่ตรงกับ5ดับปกหลักหน่วยบนเป็นงวดที่59ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่2นี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยบนงวดวันที่1มีนาคม2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่16กุมภาพันธ25์2567 3บวก0เป็น3 3บวก3เป็น6 6บวก3เป็น9 9บวก7เป็น16ก็จะได้เลขดับ6ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่3ใช้แถวที่4บวกกัน2ครั้งบวกด้วยแถวที่13 2สองครั้งและบวกด้วยแถวที่15ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปากหลักหน่วยบนมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่16กันยายน2564ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1กันยายน2564 4 4. บวก4เป็น8ด 8บวก3เป็น11 11บวก3เป็น14 14บวก2เป็น16ก็จะได้เลขดับ6เลขท้าย2ตัวบนงวดวันที่16กันยายน2564ออก3 5 6ไม่ตรงกับ5ดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนเพื่อนเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนเพื่อนก็ล้องไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวบน95ได้เลขดับหนก็ไม่ตรงกับ5ดับปกหลักหน่วยบนเป็นงวดที่59ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่3านี้เราจะได้เลขดับปากหลักหน่วยบนงวดวันที่1มีนาคม2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ3บวก3เป็น6 หกบวกสเป็น9 9้เบวกสเป็น12 12อบวกหเป็น17ก็จะได้เลขดับ7ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับสำหรับคลิปต่อไปเป็นคลิปเลขเด็ด2ตัวล่างก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์แบบผ่อนเงินสด0% 10เดือน โดยไม่เสียดอกเบี้ยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวแต่มีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลดและโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรงก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับโดยลน์ i อของผมนะครับ ad 9 hlvru มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code คเพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับและถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับหรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร0922739598ขอบคุณครับและเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อตอไปก็ให้เพิ่มผม,มเป็นเพื่อนในบุลาลเลยนะครับเพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนในเพื่อนราบนะครับ โดยลาย ID ของผมนะครับ ad812cxwqb มีอดนำหน้าด้วยนะครับหรือจะสแกน qr code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับแล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต,ใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ16คลิปได้แก่คลิปเลกเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่างเลขเด่นสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนปักหลักร้อยบนปักสองตัวบนแล้วก็สามตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่างปักหลักสิบล่างสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนหลักร้อยบนสองตัวบนแล้วก็เลขดับสามตัวบนถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆแล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปเพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับสุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ